เรื่องของความคืบหน้าคลัสเตอร์ยาดองมรณะนี่นะครับคุณผู้ชมเราก็ยังคงติดตามกันอย่างต่อเนื่อง ก่อนหน้านี้มีตัวละครสำคัญสำคัญหลักๆก็คือมีเจ๊ปูมีนายเอสกับนายอาร์ตล่าสุดนะครับมีอีกหนึ่งตัวละครที่โผล่มาแล้วก็น่าจะเป็นนะครับบุคคลสำคัญเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าโอ้โหพยานหลักฐานค่อนข้างชัดเจนซึ่งเรื่องนี้นะครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.มีนบุรีนะครับจับเจ๊อีฟซึ่งเกี่ยวข้องกับคลัสเตอร์เหล้าเถื่อนซุ้มยาดองมรณะนะครับซึ่งข้อมูลมาจนถึงวันที่
อืม
สิบห้า กันยายนที่ผ่านมามีผู้ป่วยทั้งหมด สี่สิบ กว่าคนประมาณ
อ
สี่สิบืสี่รายนะครับแล้วก็เสียชีวิตไปแล้วกว่า
ม
สิบ รายด้วยกันนะครับคุณผู้ชมขณะที่เจ้าตัวยังคงปฏิเสธทุกข้อหานะครับหลังยืนกรานปฏิเสธขายเพียงเอทานอลนั่นเองครับแต่ว่าทางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับระบุว่ามีหลักฐานชัดเจนนะเพราะว่าไปพบว่ามีการกรอกเหล้าพิษบริเวณข้างๆร้านนั่นเองครับ
อืม
ตามกันอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับกรณีคลัสเตอร์ยาดองมรณะโดยตำรวจได้จับกุมนายสุรศักดิ์หรือว่า เอส อายุ สี่สิบหก ปีอีกคนหนึ่งก็คือนายสุรชัยหรือว่าอาร์ตอายุ สี่สิบสี่ ปีซึ่งเป็นผู้นำสารเมทานอลมาผสมเป็นเหล้าขาวก่อนส่งไปขายให้กับเจ๊ปูหรือนางสาวพัทรสาอายุ สี่สิบเก้า ปีนำไปผสมเป็นยาดองแล้วก็กระจายขายในพื้นที่ต่างๆย่านคลองสามวามีนบุรีและหนองจอกกรุงเทพมหานครครับทำให้มีผู้บาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตหลายรายเลยทีเดียวครับ ทางด้านของพลตำรวจตรีนพสินภูลสวัสดิ์รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลหรือรองผบชนท่านก็ติดตามกรณีดังกล่าวอย่างใกล้ชิดนะครับท่านบอกว่าหลังจากจับกุมนายเอสกับนายอาร์ตได้สอบสวนและขยายผลจนทราบว่าได้มีการสั่งซื้อเมทานอลนะครับมาจากร้านแห่งหนึ่งตั้งอยู่ที่ซอยขจรวิทย์ถนนเทพารักษ์ตำบลแพรกษาใหม่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการเพื่อใช้ทำเหล้าขาวแล้วก็หลังจากนั้นส่งให้กับเจ๊ปูนำไปผสมทำยาดองส่งซุ้มยาดองในเครือข่ายช่วงวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง สิงหาคมนั่นเองครับ ทีนี้ต่อมากระทั่งวันที่ สอง กันยายนตำรวจนำหมายศาลจังหวัดสมุทรปราการเข้าไปตรวจค้นร้านนี่นะครับแล้วก็ไปเจอตัวละครอีกคนหนึ่งก็คือนางสาวอารีหรือเจอีฟนะครับอายุ สามสิบสอง ปีตามคำให้การของนายเอสกับนายอาร์ตแล้วก็มีการตรวจยึดสิ่งของภายในร้านก่อนนำตัวมาสอบสวนที่สน.มีนบุรีในวันดังกล่าวซึ่งเจอีฟเนี่ยยืนกรานนะครับว่าทางร้านไม่ได้จำหน่ายเมทานอลแต่อย่างใดนั่นเองครับเธอก็ยังคงปฏิเสธกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่นั่นเองครับแต่ว่าจากการสืบสวนและตรวจสอบกล้องวงจรปิดพบว่า เมื่อมีการสั่งซื้อแอลกอฮอล์จากสองพี่น้องก็คือ เอส กับ อาร์ต
อืม
เจ๊อีฟเนี่ยก็จะให้พนักงานขับรถกระบะตู้ทึบไปรับของมาจากห้างหุ้นส่วนจำกัดแห่งหนึ่งย่านสุขสวัสดิ์นะครับในพื้นที่อำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการแล้วก็มาแบ่งบรรจุใส่แกลลอนบริเวณหน้าตึกแถวข้างๆร้านขายของชำนี่นะครับแล้วไปตั้งไว้ที่หน้าร้านจากนั้นนายเอสกับนายอาร์ตก็จะขับรถมารับสินค้าจากร้านไป ต่อมาวันที่ สิบสอง กันยายนนะครับตอนแรกเนี่ยสองกันยาทีนี้ สิบสอง กันยาผ่านไปประมาณ สิบ วันเนี่ยตำรวจนำกำลังไปตรวจค้นที่ห้างหุ้นส่วนจำกัดดังกล่าวแล้วก็ไปพบนายกิตติศักดิ์ซึ่งเป็นเจ้าของให้การบอกว่าตัวเองเนี่ยขายเมทานอลถังละ สองร้อย ลิตรในราคา สองพันแปดร้อย บาทขายให้กับร้านของเจ๊อีฟไปนะครับจำนวน สิบเอ็ด ถังโดยเจ๊อีฟมารับของเองนั่นเองครับ ล่าสุดพนักงานสอบสวนได้ยื่นคำร้องต่อศาลอาญามีนบุรีออกหมายจับเจ๊อีฟในข้อหาร่วมกันพยายามฆ่าผู้อื่นโอ้โหข้อหาหนักนะครับพยายามฆ่าผู้อื่นร่วมกันฆ่าผู้อื่นและร่วมกันปลอมปนอาหารให้คนอื่นเสพหรือใช้เป็นเหตุให้ได้รับอันตรายสาหัสและถึงแก่ความตายพร้อมกับจับกุมดำเนินคดีส่วนยอดผู้ป่วยนะครับคุณผู้ชมจากกรณีดังกล่าวสรุปถึงวันที่ สิบห้า กันยายนที่ผ่านมาก็คือเมื่อวันก่อนเนี่ยจากคลัสเตอร์ยาดองมรณะมีผู้ป่วยทั้งหมด
ครับ
สี่สิบสี่ คนนะครับรักษาหายไปแล้ว สามสิบเอ็ด คนคือยังโชคดีนะที่ยอดในการรักษาหายค่อนข้างเยอะนะครับแต่ก็มีคนที่อาการสาหัสอยู่ที่
ครับ
สาม รายและมีผู้เสียชีวิตจากคลัสเตอร์ยาดองดังกล่าวมากถึง สิบ รายด้วยกันนั่นเองครับ
ครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ตำรวจพิสูจน์หลักฐานคือทำงานกันหนักมากจริงๆก่อนหน้านี้นะครับ แล้วก็คือ คือมันก็มีอันการอ้างกันไปต่างๆนานา บางคนก็บอกว่าก็ไม่ได้ขายให้ไปไงในส่วนของเมทานอลใช่ไหมครับ บางคนก็บอกว่าก็เนี่ยสั่งซื้อมาเป็นเอทานอล แต่ว่าส่งมาเป็นเมทานอล คือต่างคนต่างอ้างกันก็ไม่รู้ว่าจะเชื่อคำพูดของใครดีเหมือนกันนะ
ใช่ตอนแรกเนี่ยไม่มีใครยอมรับนะฮะมันอยู่ในขั้นตอนไหนนะครับนายเอสนายอาร์ตนะฮะก็บอกว่าไม่ได้ใส่แบบว่าอะไรที่มันผิดแปลกลงไปเจ๊ปูด้วยเช่นเดียวกันปรากฏว่าพอขยายผลสืบสวนก็มาตกที่เจ๊อีฟคนนี้
เออ ถูกต้องคุณ อืม อ่า ถูกต้องคุณแต่คือต้องยอมรับจริงๆนะว่าสารสองสารเนี่ยคือมันมีราคาที่ต่างกันถามว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมีใส่มาไหมต้องยอมรับตรงๆว่าอาจจะมีนะฮะแต่ก็ไม่ได้มีการตรวจสอบที่ลึกหรือว่าละเอียดขนาดนั้น
ฮะ ครับ
ถามว่าใส่ทำไมถ้าเกิดรู้อยู่แล้วว่ามันมีพิษคุณผู้ชมครับเวลาทานยาดองหรือว่าดื่มยาดองไปเนี่ยหลายคนทราบอยู่แล้วว่ามันจะมีอาการมึนเมาเป็นพิเศษ
อืม
ซึ่งนักเอ่อเรียกว่านักดื่มแล้วกันนะฮะเขาก็จะชอบกันนะครับบางเจ้าโอ้โหเจ้านี้ไม่ถึงเลยเหมือนใช้คำว่าของไม่ถึงอาจจะหมักดองไม่นานหรือเปล่าจริงๆไม่ใช่อาจจะประมาณว่าใส่เมทานอลไม่ถึงเท่านั้นเอง
อ๋อเป็นไปได้นะฮะคือเขาเรียกว่าถ้าใครที่ดริงก์เป็นประจำ
อื ม ใช่
ก็พอจะรู้ว่าเอ๊ะรสชาติมันเป็นประมาณไหนฮะ
เออ ครับอ่ะส่วนแฟนข่าวของเราถ้าเกิดมีใคร ทราบรายละเอียดเรื่องของการดื่มดริงก์ตัวที่เป็นยาดองนะฮะแบบที่ถูกต้องตามกฎหมายแบบที่ใส่แบบสรรพคุณถูกต้องเนี่ยคุณก็ลองคอมเมนต์มาบอกเราหน่อยแล้วกันนะฮะเดี๋ยวจะตามเขาไปอ่านครับ